สวัสดีครับแบงค์ Honda นะครับ วันนี้แบงค์จะพาลูกค้ามาดูรถคันที่แบงค์เตรียมจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้นะครับ จะเป็น Honda City ตัว Minor Change แล้วนะครับ รุ่นที่ลูกค้าเห็นตรงหน้าตรงนี้ จะเป็นรุ่น SV นะครับ สีขาวมุก ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 679,000 บาท ถ้ามีสีขาวมุกจะเพิ่มเข้าไป 10,000 บาท สีดำมุกเพิ่มเข้าไป 6,000 บาทนะครับ คันนี้เดี๋ยวแบงค์จะพามาดูว่าอุปกรณ์มาตรฐานที่เขาไม่ได้ใช้แล้วมีอะไรน่าใช้ขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ในเรื่องของรายการของแถมแบงค์ติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นกระจังหน้าลายใหม่นะครับ แบบนี้ ลายจะมีช่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านขวาด้านนอกสุดนะครับ แล้วก็ด้านในสุดจะเป็นไฟสูง กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้ แล้วก็มาพร้อม daylight เหมือนเดิมนะครับ ส่วนช่องไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นลายใหม่ จะเป็นลายแบบนี้ ส่วนชายกันชนด้านล่างจะเป็น 2 ชิ้นแยกแบบนี้นะครับ ทำให้ดูสวยแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นนะครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับ ก็คือ 1,000 ซีซีเทอร์โบ 122 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 173 นิวตันเมตร แล้วก็อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับสภาพถนน แล้วก็การขับขี่ของตัวลูกค้าเองด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบความปลอดภัยคันนี้รุ่นนี้จัดให้เต็มมากๆครับ มาพร้อมกับ Honda Sensing ทั้งหมดที่เราเพิ่มให้เข้าไปทั้งหมด 6 ระบบด้วยกันนะครับ เริ่มจากระบบแรกเลยก็คือระบบเตือนการชนพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับ ระบบที่ 2 ก็คือระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถนะครับ ระบบที่ 3 ก็คือระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบที่ 4 ระบบปรับไฟสูงให้อัตโนมัติ ระบบที่ 5 ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ ระบบสุดท้ายก็คือระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ เห็นไหมครับว่าในเรื่องความปลอดภัยจัดเต็มให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างจะมาด้วยล้อแม็กทูโทนลายปัดเงาแบบนี้นะครับ ลูกค้าขนาดจะอยู่ที่ขอบ 15 นิ้ว ที่จับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะครับ เหมือนกับรุ่นที่แล้ว คันนี้แบงค์ติดตั้งตกแต่งให้จะเป็นในเรื่องของตัวคิ้วซุ้มล้อด้านหน้านะครับ ของแท้จาก Honda ฟิล์มแบงค์ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิก 3MS Edition นะครับ บานหน้าความเข้มที่ 40% รอบคันทั้งหมดอยู่ที่ 60% คิ้วกันสาดจะเป็นของแท้จาก Honda นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกัน ด้านหลังที่ลูกค้าเห็นนะครับ ตรงนี้สปอยเลอร์ ลูกค้าแบงค์ซื้อเพิ่มนะครับ เป็นสปอยเลอร์ของ RS ตัวของแท้เลยนะครับ จาก Honda ลูกค้าชำระซื้อเพิ่มเองนะครับ ที่ติดตั้งให้แบงค์จะมีเพิ่มก็คือตัวเซ็นเซอร์ 2 จุด พร้อมกับทำสีเดียวกับตัวรถตรงนี้นะครับ เรามาดูชายกันชนด้านล่าง จะเปลี่ยนไปนะครับ ดูสวยมากขึ้น ไฟทับทิมก็คือแผ่นสะท้อนจะเป็นอยู่ด้านล่างแล้วนะครับ จากรุ่นเดิมที่จะอยู่ด้านข้าง2ฝั่ง เหมือนเดิมครับ คันนี้จะมาพร้อมกล้องมองหลัง ปรับมุมมองได้ 3 ระดับ ไฟท้ายเหมือนเดิมนะครับ เป็นหลอดแบบนี้ เดี๋ยวแบงค์พาไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับลูกค้าบ้างนะครับ ภายในนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเดิมจะเป็นทูโทนเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นสีดำกับสีเบจ รุ่นนี้ทำให้ดูสวยแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นนะครับ เป็นทูโทน เป็นสีดำแล้วก็สีแดงเข้มแบบนี้นะครับ แผงด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ กระจกออโต้ไฟฟ้า4บาน แต่จะเป็นออโต้ฝั่งคนขับนะครับ ล็อกกระจก ปลดล็อกแล้วก็ล็อกรถนะครับ อันนี้จะเป็นจอยควบคุม เกี่ยวกับการปรับกระจกข้างทั้งหมด คันนี้แบงค์ติดตั้งเป็นคิ้วบันได LED ของแท้จาก Honda ให้ลูกค้านะครับ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นไฟ เห็นไหมเขาจะมีเรืองแสงแบบนี้นะครับ เบาะหนัง จะเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีเทานะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ด้านบนนะครับ จะมีรูปสัญลักษณ์ถังน้ำมัน แล้วก็ที่เปิดกระโปรงหน้ารถจะอยู่ด้านล่างนะครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับการควบคุมการทรงตัวของรถนะครับ อาจจะเป็นการทำงานโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการปิดสามารถกดปิดได้จากตรงนี้ได้เลย จะขึ้นสัญลักษณ์นี้ แล้วก็หน้าจอด้านบนจะเป็นคำว่า off นะครับ แต่ถ้าเกิดปกติแล้วแบงค์จะไม่แนะนำให้ลูกค้าปิดนะครับ ส่วนกรอบตรงช่องแอร์นะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ แบบนี้ หน้าจอ TFT ขนาด 4.2 นิ้วนะครับ เป็นปุ่ม Start ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบ Multi Function นะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงด้านซ้ายมือทั้งหมดเลยนะครับ รับสายวางสายเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ฝั่งด้านขวาจะเป็นการควบคุมเกี่ยวกับการเกี่ยวกับของรถนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Adaptive Cruise Control แล้วก็ลูกค้าสามารถตั้งค่าได้ว่า เราจะตั้งค่าให้เว้นจากรถคันข้างหน้าได้กี่ระดับกี่ระยะนะครับ จะทำได้ทั้งหมด 4 ระยะ เพิ่มเติมนะครับ City ตัว Minor Change ไฟหน้าจะมีแบบออโต้แล้วนะครับลูกค้า แต่จะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้เหมือนเดิมนะครับ มาตรวัดก็จะแสดงผลแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นการบอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของเครื่องยนต์ อันนี้จะเป็นการเตือนว่าให้เราคาดเข็มขัดนิรภัยพร้อมกับว่ามีสีแดงตรงนี้เตือนนะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์เบรกมือ อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวถังน้ำมัน ตอนนี้มีน้ำมันอยู่ในถังอยู่ที่ 2 ขีด แล้วก็เวลานะครับ แบงค์ตั้งเวลาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นการปรับในเรื่องของแสงไฟนะครับ ลูกค้าถ้าเกิดมันแยงตากลางคืน หรือว่าไม่ชัดลูกค้าสามารถเพิ่มลดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอทัชสกรีนนะครับ เหมือนเดิม มาพร้อมกล้องมองหลังเมื่อสักครู่นี้ปรับมุมมองได้ 3 ระดับนะครับ แล้วแต่ความถนัดของลูกค้าได้เลย เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มี Apple CarPlay Android Auto เหมือนที่แบงค์แจ้งเมื่อสักครู่นี้ แอร์จะเป็น Air Auto นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ต่ำสุดก็คือประมาณ 18 องศา อันนี้ปรับเลือกได้ว่าเราจะให้ลมเย็นด้านบนอย่างเดียว ด้านบนและด้านล่าง ด้านล่างอย่างเดียว หรือด้านล่างเป็นลมเย็น ด้านบนเป็นลมอุ่นนะครับ ปุ่มน้ำยาแอร์นะครับ ไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง ปุ่มเปิดปิดแอร์ แล้วก็แรงลม ปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับ มีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่อง แล้วก็ตัวนี้เป็นช่องจ่ายไฟสำรองให้ 1 ช่องนะครับ Power Outlet ก็คือไฟอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับ มีช่องวางของให้ตรงนี้ สามารถวางโทรศัพท์มือถือได้นะครับ แล้วก็ช่องวางแก้ว 2 ช่องตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม Econ Mode แล้วก็ปุ่ม Idle Stop นะครับ ปุ่ม Idle Stop ก็คือเวลาลูกค้าขับไปติดไฟแดงหรือว่ารถติดนะครับ เครื่องยนต์เขาจะดับทั้งหมด เครื่องยนต์เขาจะดับนะครับ แต่ในเรื่องของแอร์ วิทยุ ระบบไฟฟ้าต่างๆ ยังใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบ ลูกค้าสามารถกดปิดได้ พอกดปิดแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆเลย จะมีแจ้งข้อมูลขึ้นมาว่า idle stop off นะครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ อันนี้คือปิด แต่ถ้าเกิดลูกค้าเปิด สัญลักษณ์ตัวนี้เขาก็จะหายไป ถ้าลูกค้าไม่ต้องการนะครับ ลูกค้าสามารถกดปิดได้ แต่ว่าข้อจำกัดของเขาก็คือ ลูกค้าจะต้องกดปิดทุกครั้งเมื่อสตาร์ทรถนะครับ แผงครอบช่องแอร์จะเป็นดำเงาแบบนี้เลยนะครับ รวมถึงตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบุหนัง หนังแบบนิ่มๆนะครับ สีแดงเข้ม สวยมากครับลูกค้า น่าใช้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟ ภายในรถนะครับ แล้วก็แผ่นบังแดดตรงนี้จะยังไม่ได้มีในตัวของกระจกมาให้นะครับ มาดูคนขับ คนขับจะมีเป็นกระจกมาให้แล้วนะครับ แต่ว่าจะไม่ได้มีไฟส่องมาให้ นะครับ แบงค์ติดตั้งเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถของโมดูโลแท้ให้กับลูกค้าเรียบร้อยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ แผงตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงเข้มนะครับ แล้วก็อันนี้คิ้วบันไดที่แบงค์ติดให้ลูกค้า แล้วก็มีช่อง ตรงนี้นะครับ เก็บของวางของได้นะครับ กลับมาดูที่หน้าจอด้านหน้านะครับ เวลาเราเปิดประตูก็จะมีเตือนแบบนี้เลยว่าประตูคนขับเปิดอยู่นะครับ พอปิดประตูก็เรียบร้อยแล้ว คันนี้จะมีลำโพงให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ แล้วเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ รุ่นนี้ตัว Minor Change นี้นะครับ จะมีระบบ Walk Away Auto Lock ก็คือเวลาลูกค้าลืมล็อกรถ เดินออกห่างจากตัวรถแล้ว รถก็จะล็อกเอง แล้วก็เพิ่มเติมอันนี้เลยครับ สตาร์ทรถยนต์ด้วยกุญแจรีโมทก็คือ กดล็อกอีก1ครั้งนะครับ ดับเครื่องอยู่นะครับ สมมติว่าดับเครื่องอยู่กดล็อก1ครั้ง ครั้งที่2 แล้วก็กดปุ่มนี้ค้างไว้ ไฟด้านหน้าจะกระพริบ3ทีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์จะติด แต่เวลาที่ลูกค้าเข้า แต่รถก็ยังล็อกเหมือนเดิมนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกค้าขึ้นรถมาแล้ว ลูกค้าก็จะต้องกดสตาร์ทรถใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาจะระบบเนี่ยเขาจะสตาร์ทรถแล้วก็เปิดแอร์ให้อยู่โดยประมาณ10นาที นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แบงก์ก็พาดูว่าอุปกรณ์มาตรฐานที่ทางโรงงานให้มาเพิ่มเติมจากตัว City รุ่นเดิม มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง จะบอกว่าค่อนข้างน่าใช้แล้วก็คุ้มค่าพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้สำหรับ City 4 ประตูที่เป็นรุ่น Minor Change ทั้งหมดนะครับ ทุกรุ่นทุกสี ของโชว์รูมแบงค์มีพร้อมส่งมอบให้นะครับ รถทยอยลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องรอนาน ในเรื่องของอุปกรณ์ของแถมแบงค์จัดเต็มให้แน่นอน ลูกค้าที่ชอบแต่งรถอยู่แล้ว ซื้อที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เพราะว่าเราติดตั้งจากโชว์รูมให้เลยเรียบร้อยนะครับ ในกรณีที่ลูกค้าอยู่นอกพื้นที่ของโชว์รูมแบงค์ที่โคราชนะครับ แบงค์จะมีเจ้าหน้าที่ของไฟแนนซ์เซ็นสัญญาให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ หรือที่ทำงานที่ห้างที่ไหนก็ได้ที่ลูกค้าสะดวกนัดนะครับ ในเรื่องของการส่งมอบรถถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามารับที่โชว์รูมแบงค์มีบริการรถสไลด์ให้เหมือนกันนะครับ ถึงหน้าบ้านถึงที่ทำงานเหมือนกันนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจรถยนต์ Honda รุ่นอื่นๆของ Honda ทักมาสอบถามแบงค์ได้เลย หรือสนใจในเรื่องของ City 4 ประตูที่เป็นรุ่น Minor Change นี้นะครับ ทักมาได้เลย เดี๋ยวแบงค์จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ว่าติดต่อแบงค์จากช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ยังไงแบงค์ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยว่าคลิปหน้าแบงค์ลงคลิปอันไหนฝากลูกค้ากดดูด้วยนะครับ วันนี้แบงค์ไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ